เรื่องราวอาถรรพ์สุดลี้ลับของกองถ่าย The Exorcist ในปี 1973 คำเตือนครับ เนื้อหาอาจจะมีความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องแปลกเหตุการณ์แรกของกองนี้นะครับ นักแสดงและทีมงานที่เกี่ยวข้องได้เสียชีวิตอย่างบังเอิญครับ เช่นนักแสดงแจ็คแมคโกแลนเสียชีวิตอย่างไม่คาดฝันนะครับ หลังจากที่ปิดกองได้ไม่นาน ต่อมานะครับ เป็นช่างเทคนิคพิเศษนะครับ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ก็ได้เสียชีวิตลงในขณะที่ภาพยนตร์กำลังอยู่ในระหว่างถ่ายทำอาถรรพ์เรื่องต่อมาเป็นเรื่องราวที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างปริศนาขึ้นในกองถ่ายนะครับ โดยการเกิดเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ทำให้ฉากที่ใช้ในการถ่ายทำเสียหายเกือบหมด บ้านทั้งหลังนะครับถูกไฟลุกไหม้เหลือแต่เพียงห้องนอนเพียงห้องเดียว ที่ไว้ถ่ายทำฉากที่เลเกนถูกผีเข้าสิงเท่านั้นที่ไม่ถูกไฟลุกไหม้ไปด้วยครับ และก็ยังมีเหตุการณ์แปลกๆนะครับที่เป็นปริศนาเกิดขึ้นอีกหลาย ๆ ครั้งนะครับในกองถ่ายนี้ จนทำให้ในที่สุดนะครับผู้กำกับวิลเลียมฟรีดคินมาทำการไล่ผีในกองถ่าย หลังจากนั้นนะครับก็ทำให้กองถ่ายเนี่ยสามารถถ่ายได้อย่างราบรื่นจนเสร็จสมบูรณ์แบบในที่สุด และได้กลายมาเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่กลายเป็นตำนาน และเป็น iconic หนังผีแห่งยุค
ลาโลภดูทุกเรื่อง